สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้เจมพาทุกคนนะคะ ออกมาช้อปปิ้งทุกคน นี่ วันนี้พาเควินออกมาช้อปปิ้งนะคะ เป็นครั้งแรกที่ถ่ายวิดีโอได้เพราะว่าน้องหลับแล้วน้องก็ไม่ร้องไห้นะคะ ทุกคนครั้งก่อนที่พาไปซื้อของเนาะปรากฏว่าน้องร้องไห้นะคะ เราเอาแบบว่าเอาเป็นคาร์ซีทนะคะ ใส่รถเข็นไปเนาะน้องก็เลยตื่น ครั้งนี้เราก็เลยเปลี่ยนนะคะ เอาแบบเป็นรถแบบนอนมาเนาะปรากฏว่าน้องหลับดีมากนะคะ แม่ก็เลยมีเวลามาช้อปปิ้งก็เลย จะมาวันนี้จะมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องด้วย เพราะว่าเสื้อผ้าที่แม่สั่งมารอน้อง ปรากฏว่าตอนนี้ตัวเล็กหมดแล้วนะคะ ต้องต้องซื้อใหม่นะ ต้องซื้อไซส์สามเดือนถึงหกเดือนนะคะ ตอนนี้ที่ซื้อมาตัวเล็กหมดแล้วไปเดี๋ยวดูน้องก่อนน้องหลับเห็นน้อง หลับปุ้ยอืม ไป นี่ก็อยู่โฮเอ็มนะคะ มาดูเสื้อผ้าของคุณแม่อยู่เสร็จแล้วก็จะไปดูเสื้อผ้าของน้องต่อ มาไปไหน เสื้อผ้าเด็กผู้ชายหายากนะทุกคน แต่ของเด็กผู้หญิงมีเยอะมากเลย มาดูอันนี้ อันนี้สามตัวแต่ว่า ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวแม่ดูไซส์เล็กให้น้องก่อน มีแต่เก้าเดือนเก้าถึงสิบสอง นี่ไงสี่ถึงหกเดือน นี่ ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ มันไม่มีแบบที่เป็นที่รัดแพมเพิร์สนะ อันนี้น่ารักจังเลย ดูชุดนี้ พ่อก็รอต่อไป เห็นเสื้อยีนไหม <laughs> น่ารักจังเลย ของผู้หญิงแล้วของผู้ชายนี่ น่าจะใส่ได้หมดเลยเนาะดู น่ารักมากเลยนะคะ ดูนี่ โอ้ย น่ารัก ดู อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง อันนี้ไม่ซื้อตัวเล็กแม่มีเยอะละ ชุดเท่ ชุดที่แม่เลือกให้น้องนี่นะคะ น่ารักไหม แล้วก็มีกางเกง เป็นกางเกงเหมือนกางเกงยีน ได้ละหนึ่งชุด เดี๋ยวมาดูอีก เฮ้ย ตัวนี้น่ารักจังเลย อีซี่ อีซี่ อืม อืม อีโซ อยากให้ดูชุดนี้น่ารักมากทุกคน แต่จะสไตล์แบบหวานๆหน่อย ของผู้หญิง อยากได้ชุดหมี อันนี้สองถึงสี่เดือน สี่ อันนี้ต้องซื้อ ต้องซื้อเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนจะมา เดี๋ยวน้องก็ จะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ไซส์นี้น่าจะ อันนี้ไซส์สองถึงสี่เดือนนี้น่าจะได้อยู่นะคะทุกคน สองตัวสิบสามยูโร มีกี่แบบ มีสีฟ้า อันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ นี่ไง อันนี้น่ารักดี อันนี้ สองตัวสิบสามยูโร อันนี้หนึ่งถึงสองเดือน อันนี้ ก็มี เดี๋ยวเอาตัวนี้ อันนี้หนึ่งถึงสองเดือน น้องน่าจะใส่ได้อยู่ ถ้าสองถึงสี่น่าจะตัวใหญ่ไป นี่อีกเซตหนึ่ง อันนี้หนึ่งถึงสองกัน อันนี้ก็น่ารัก นี่นะคะ โอ้แม่ได้เยอะเลย โอ้ย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้สองถึงสี่ แปลกจังทุกคน มันบอกมันเขียนว่า มันเขียนว่าเดี๋ยวนะ ดูนะ อันนี้มันบอกว่าสองถึงสี่นะคะ สองถึงสี่ แต่ว่าอันนี้ หนึ่งถึงสอง ดู ไซส์เท่ากันเลย อันนี้อะไรอะ สไปเดอร์แมนเหรอ เขาเรียกว่าอะไร สไปเดอร์แมนเหรอ โอ้ย ของผู้หญิงมีแต่น่ารักน่ารัก
Se on vaan kun se päiväkodissa, kato vedättää näitä aikuisia, kun ei ne tiedä, kun ei kaikki, kaikki nimeä vaatteita, niin se sanoo niille ihan, että tämä on mun, sit se tulee kotiin ihan väärissä vaatteissa. Sitten se meillekin, tämä on minun. Ei ole.
ตอนนี้เราก็นั่งพักมาดื่มกาแฟกินเค้กกันนะคะทุกคน อ๋อ เดินจนเหนื่อยก็ได้เสื้อผ้าน้องมานะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านว่าได้แบบไหนมาบ้างนะคะ แล้วก็เดินซื้อของกันนิดหน่อย ดู น้องก็หลับ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแวะกินกาแฟเดี๋ยวให้ดูเค้กน่าอร่อยมาก กาแฟฝรั่ง อันนี้เค้กของเจมเองก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ กาแฟเย็น อยากกินกาแฟเย็นมาหลายวันแล้ว วันนี้ต้องขอกินหน่อยนะคะ น้องก็กินนมขวดไปแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูเควิน เควินก็หลับปุ๋ยเลย จะบอกว่าแม่ดีใจมากนะคะ ที่พาน้องออกมาแล้วน้องไม่ร้องนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รู้แล้วว่า <laughs> น้องสามารถที่จะออกมาช้อปปิ้งได้นะคะ ออกมาข้างนอกได้นะคะ แม่ก็จะได้แบบว่าออกมาบ่อยๆนั่นเองเนาะ เพราะว่า ครั้งครั้งก่อนที่พาไปแล้วน้องร้องนะคะ พ่อก็ไม่ไม่ค่อยอยากพาแม่ออกไปช้อปปิ้งนะ เพราะว่า เอ่อพอพาไปแล้วน้องก็ร้องอะไรเงี้ยพ่อก็ไปคนเดียวนะคะ แม่ก็อยากไปด้วย ก็วันนี้พอพาออกมาแล้วน้องไม่ร้องน้องหลับก็โอเคแหละครั้งหน้าเราก็จะได้ ออกมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาลองไปกินข้าวที่ร้านอาหารดูดูว่าน้องจะร้องไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยยอดเลย ไอติมน่ากินมาก อืม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ น้องร้องนิดหน่อยหิวนมนะคะ ให้กินนมหลับไปแล้ว เจมเอานมใส่ขวดมานะคะ แต่ปรากฏว่าน้องไม่อิ่มนะน่าจะเอาแบบมาน้อยเกินไปนะคะ ดูมีเด็กงอแง กินนมแล้วก็ เนี่ยหลับ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ทุกคน อืม คือที่นี่ถ้าเราอุ้มน้องแบบนี้ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะอุ้มน้องในรถได้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือเราจอดรถอยู่นะคะ สามีไปซื้อแมคโดนัลด์อีกแล้ว ไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เต็มก็เลยให้น้องกินนมรอ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาเข้าคาร์ซีทนะคะ เนาะ ถ้าเราอุ้มน้องอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน ถ้าตำรวจเห็นตำรวจจับนะคะที่นี่เนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เจมซื้อชุดอะไรให้น้องบ้างนะคะ เดี๋ยวไปกลับบ้านกันวันนี้จะบอกว่าอากาศดีมากทุกคนแดดดีทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปก็อาจจะพาน้องออกมาตากแดดสักแป๊บหนึ่งมานั่งข้างนอกนะคะ ถ้าแบบมันไม่หนาวจนเกินไปเนาะ ไปกลับบ้านกันค่ะ มาทุกคนตอนนี้เจมก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังนอนอยู่ เอาน้องเข้าเปลนะคะกำลังนอนนะคะ เอาใส่เปลวันนี้ให้นอนเปล <laughs> ไหนดู ซูมใกล้ๆ หลับ เดี๋ยวจะตื่นละ อืม เดี๋ยวจะมาโชว์เสื้อผ้าที่ซื้อมานะคะ นี่ ตัวแรกอันนี้สองตัว จะเป็นแขนยาวแบบนี้ สองตัวราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน สิบแปดยูโรนะคะทุกคน นี่ มิกกี้เมาส์แม่ชอบมิกกี้เมาส์ นี่นะคะ อันนี้เป็นไซส์สี่ถึงหกเดือนนะคะ สี่ถึงหกเดือนทุกคน ซื้อมาเผื่อนะคะ นี่ อ่ะพาดไปก่อน ต่อมาอันนี้เป็นชุดคุณพ่อเลือก แบทแมนนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ สิบห้ายูโรนะคะ สองตัวมันเป็นเซตสองตัวอย่างนี้นะ สิบห้ายูโร สีดำสีขาวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบขาสั้นนะทุกคน ขาสั้นแขนสั้น เอาไว้ให้น้องใส่หน้าร้อนพอดี พาดไปก่อน อันนี้ชุดหล่อที่แม่ให้ดูตอนที่ซื้อมาชอบมากตัวนี้ นี่ เสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้อยู่ที่แปดยูโรนะคะทุกคน เสื้อตัวเดียวแปดยูโรแล้วก็ กางเกงสิบยูโร ชอบกางเกงมาก เท่มาก กางเกงอันนี้ไซส์สี่ถึงหกเดือนเหมือนกันนะคะ นี่ แต่ว่ามันปรับได้ ปรับเผื่อแบบ นี่นะ เอวมันจะรูดได้อย่างนี้ น้องน่าจะใส่ได้อยู่ นี่นะคะ น่ารักมาก ก็ซื้อไปทั้งหมด ทั้งหมดหกตัวนะคะ ก็เกือบหกสิบยูโรนะทุกคน เสื้อผ้าเด็กที่นี่แพงมากนะ คิดถึงที่เมืองไทยเรานะ ชุดละร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ค่อนค่อนข้างที่จะจะแพงนะคะ แพงเนาะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ